หมูพี่น้อง หมู หมูนี่เบิ่งนี่ แต่ละตอนนี่เป็นตากิน เป็นตากิน พี่น้องเอ้ย บ่เคยคิดเคยฝันเคยพ้อเลยว่าแนวกินแซ่บๆ มันสิอยู่หน้าทางเข้าหมู่บ้านเจ้าของนี่ เอ้า ร้านนี้เลยครับ เสี้ยนคอหมูย่าง ร้านอยู่แถวทางเข้าบ้านเอื้ออาทรของวารินอุบลเฮานี่ละ เพิ่นก็มีหลายอย่างพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นหางหมู หูหมู คอหมูย่าง ก็ไส้ยัด ไข่ยัดไส้ บ่แม่นไส้ยัดไข่ ร้านนี้เลยครับ เสี้ยนคอหมูย่างนี่ เอ้า เจ๊ลาวก็ไปสั่ง ไปพลิกหน้าพลิกหลังแล้ว เอาตอนนี้ว่าซั่น เอา พลิกเอาเด้อว่าซั่น ควันมันหลายแฮง ขายดีดีพี่น้อง ลาวขายบ่จักคาวก็เบิด ลาวขายดีแฮง คนก็ซื้อหลายหลาย แต่เฮาบ่เคยมาจอดกินจักเทื่อ อ่ะ ตอนนี้เนาะ เพิ่นว่า เออ ตอนนั้นล่ะ เอาไป นี่ สั่งไข่ไปพร้อม ไข่ยัดไส้ ไส้ยัดไข่ หรืออันใดอันนั้นอันหนึ่งนั่นล่ะ เอา หูหมูนี่ เพิ่นก็ฟันป๊อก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  หูหมูนะ เฮาสั่งอย่างละอันสองอันนี่ล่ะไป นี่หางหมูพร้อมนี่ ผมบ่เคยกินหางหมูครับ ก็เลยให้เพิ่นสั่ง ทางนี้เพิ่นก็พลิก เพิ่นก็ย่างไปแล้ว ลูกค้าก็มาซื้อหลายครับ นี่ เจ๊เพิ่นว่านี่ สั่งไปแล้วนี่ ถ้ากินจักคาว ลาวกำลังหั่นให้นี่ เอา สั่งไปแล้ว มีเนื้อ มีคอหมูย่าง มีหูหมู มีหางหมู มีอันไส้ไข่ ไส้ยัดไข่หรือไข่ยัดไส้ เออ อันนั้นละ เอา นี่เพิ่นก็ฟันออก อันนี้เป็นส่วนของหางครับพี่น้อง เนี่ย ในส่วนของหาง โอ้ เป็นตากินอยู่เด้ แต่ผมบ่เคยกินเลยหาง ก็เลยอยากรู้ว่ารสชาติสิเป็นแนวใด อันนี้เป็นส่วนของคอมันกับเนื้อ เพิ่นก็ฟัน ฟัน บกบกบกให้นี่ เฮ็ดแบบเร็วเลย ฟันปัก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  เอาใส่ถาดแล้วก็เอาใส่ถุง เนี่ย เพิ่มไข่อีกนะ ใส่นี่ เพิ่มไปอีก อยากกินแบบแซ่บๆ จุกๆ ไง เห็นคนซื้อหลายจั่งใดก็ต้องแซ่บแน่นอนพี่น้อง เอา ใส่ถุงเลยเจ๊ ปึ๊บ เอา ตัวนั้นใส่ไว้แล้ว เพิ่นก็เทใส่ถุง นี่นะ หั่นอีกบ่ สั่งอีกบ่นี่ เอาไป จัดไปหลายๆ เยี่ยม เพิ่นว่า ขอบคุณที่อุดหนุน เอ้ย มา หั่นไป โอเค ฟันจ๊อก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  นี่ ใส่ถุงแล้ว แล้ว แล้ว นี่เพิ่นเฮ็ดซอยกันดีดีพี่น้อง ขายดีของลาวอยู่เด้ คนหลายแฮง มา เจ๊ แล้วแล้วว่าซั่น เอา ซิมเบิ่งดู ยัดเข้าไปเลย ฮ้อน เดี๋ยวเป่าจักหน่อยหนึ่งก่อน แซ่บเพิ่นว่า อันนี้ขนาดบ่ทันใส่น้ำจิ้มนะเนี่ย นี่เอื้อยลาวขอบคุณเนี่ย มา บาดนี้ ซื้อมาแล้วก็ดมก่อน เออ หอม นี่หอมแฮงครับ เอาถ้วยเอาจานมาใส่เฮาไว้ถ้ากินนี่ เติมเทน้ำเป๊ปซี่ บ่ได้เงินเขาดอก แต่ว่าก็น้ำเป๊ปซี่ละ เอา เทใส่จานเฮากินนำกัน อันนี้เป็นส่วนของไส้ที่มีไข่อยู่ข้างใน แล้วก็มี อันนี้เป็นของหู หูหมูพี่น้อง ส่วนของหูหมูก็แกะน้ำจิ้ม เอามือแกะไปหากัด ห้วย เฮ็ดไปทั่วทีปเด้หมอนี่ เอา มาถ้วยนี่จานนี่ก็สิเป็นหางหมู นี่หางหมูกับเนื้อกับคอมันนั่นละพี่น้องที่เฮาสั่งมา นี่ซื้อมาหลายเติบอยู่ ย้านบ่อิ่มนะ กินกันสามสี่คน ก็เลยใส่เลย น้ำจิ้มเรามีสองสูตรครับ อันนี้น่าจะเป็นน้ำจิ้มธรรมดา แล้วก็น้ำจิ้มแจ่ว เอ้า เจ๊จุ่มหางลงไป ใส่น้ำจิ้มแจ่วไปเลย ฉ่ำๆ จัดไป จัดไป โอ้ ย่อยปกๆ ยัดเข้าไป โอ้ย แต่แซ่บแท้วะ แซ่บแล้ววะ มา แซ่บอีหลีบ่ เบิ่งก่อนนะ เอาก่อนนะ เอาไข่ก่อน เนี่ย มันสิเป็นแนวใด เอา จุ่มน้ำจิ้มนี่เข้าไป เอา เจิบ นี่ เป่าจักหน่อยหนึ่งมันฮ้อน โอเคครับ แซ่บอยู่ มา บาดนี้ อันนี้คือหางหมูนี่ผมบ่เคยกินเลยนี่ ผมสิลองเบิ่ง จิ้มแจ่วฉ่ำๆ โอ้ เหลื่อมๆ เดี๋ยว เป็นตาแซ่บอยู่ มา ยัดเข้าปากบาดนี้ ยัดเข้าไปแล้ว อุ้ย แซ่บแฮงครับ อุ้ย มันคือหมูกรอบนี่ บ่คือหางหมู ไผสิคิดว่ามันสิแซ่บปานนี้ กินน้ำอ้อยตื่มลงไปบาดนี้ อุ้ย แซ่บ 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 มัก เอาลุง จัดการดู ลองเบิ่งก่อนนะ อ่ะ จิ้ม หลับตาจิ้มบัดเนาะ ได้หยังอ่ะ ได้หูหมู เออ ลองเบิ่ง จุ่มลงเนี่ย กินเบิ่งดู แซ่บบ่ล่ะ เออ เป็นตาแซ่บอยู่เด้ เอา กินเข้าไปแล้ว เอานี่บักแตงนี่ เอาป้อนให้พร้อมนี่ เอา เป็นได ขออีกก่อน นี่ เอาหางหมูนี่นำเสนอเลย แซ่บ แซ่บ คือหมูกรอบนี่ หางหมูนี่แซ่บอีหลีแหม เฮ้ย บ่ทันเชื่อดอกเพิ่นว่า เอ้า บ่ทันเชื่อก็ลองกินเบิ่ง เอา นั่น จุ่ม จุ่มแล้ว กินเลย กินเลย เบิ่งนี่ น้ำจิ้มแจ่วนี่แซ่บแฮงครับ เป็นจั่งใด อุ้ย แซ่บแฮงว่าซั่น มักแล้วแซ่บ สุดยอดเลย นี่ กินบ่ว่างแล้วนี่ มักแฮงว่าซั่น โอ้ บ่ว่าแล้ว นี่ แนะนำเลย ทางเข้าหมู่บ้าน นี่ ดูร้านอยู่ใกล้ๆ นี่ นี่ ทางเข้าหมู่บ้านนี่ มักเลยร้านนี่